บทที่สอง มาเล่นกันไหม เปิดหน้าต่อไปนะครับ อ่านตามครูนะครับ มาเล่นกันไหม เล่นเป็นลูกไก่ เดินตามแม่ไป คุ้ยเขี่ยหากิน เธอเป็นลูกไก่ ฉันเป็นแม่ไก่ เดินตามกันไป ทำมาหากิน หน้าต่อไปนะครับ กุ๊กกุ๊กไก่ กุ๊กกุ๊กไก่ เลี้ยงลูกจนใหญ่ ไม่มีนมให้ลูกกิน ลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบ แม่ก็เรียกไปคุ้ยดิน ทำมาหากิน ตามประสาไก่เอยเปิดหน้าต่อไปนะครับ มาเล่นกันไหม เล่นเป็นงูใหญ่ กินน้ำบ่อไหน จะพาไปกิน บ่อโศก บ่อหิน บ่อดิน บ่อทราย กินแล้วโยกย้าย บินไปก็บินมา หน้าต่อไปนะครับ แม่งูเอ๋ย แม่งูเอ๋ย กินน้ำบ่อไหน กินน้ำบ่อทราย ย้ายไปก็ย้ายมา กินน้ำบ่อโศก โยกไปก็โยกมา กินน้ำบ่อหิน บินไปก็บินมา กินหัว กินหาง กินกลางตลอดตัว เปิดหน้าต่อไปนะครับ ชวนร้องเล่น เรียนอ่าน เขียน คิด หนึ่ง มาร้องเพลง เล่นกันไหม เพลงกุ๊กกุ๊กไก่ ใครจะเป็นแม่ไก่ ใครจะเป็นลูกไก่ ลุกขึ้นมาร้องเร็วไว ลุกขึ้นมาทำท่าเร็วไว สอง มาร้องเล่นแม่งูเอ๋ย จากเพลงร้องเล่น เพลงร้องเล่นอยู่หน้าที่เราได้อ่านไปแล้วนะครับ เมื่อครู่ลองเปิดไปดูนะครับ นี่คือเพลงเพลงร้องเล่นนะครับ นี่คือเพลงร้องเล่น เพลงแม่งูเอ๋ยนะครับ ถ้าจะฝึกฝนให้คล่องก็ลองฝึกจากหน้า สิบห้า ดูนะครับ กลับมาที่ข้อสองอีกครั้งนะครับอันนี้ก็คือมาร้องเล่นนะครับแม่งูเอ๋ยจากเพลงร้องเล่นนะครับ ข้อสาม ลุกขึ้นมาแล้วโยกย้ายกัน ร้องและทำท่าให้พร้อมกัน อันนี้จะเป็นกิจกรรมในห้องเรียนอยู่แล้วนะครับแต่ว่าวันนี้เราจะมาฝึกอ่านกันอีกครั้งหนึ่ง เพลง โยก ย้าย โยก ย้าย ซ้ายซ้ายขวาขวา โยกย้ายมา ขวาซ้ายขวา ซ้าย นะครับ ไปดูหน้าต่อไปเลยครับ สี่ ดูภาพแล้วอ่านออกเสียงประโยค ภาพแรกเห็นไหมครับ มีไก่นะครับอยู่ สองตัวนะครับที่เป็นแม่ไก่กับพ่อไก่แล้วก็มีลูกเจี๊ยบอยู่อีกสี่ตัวนะครับลูกไก่หรือลูกเจี๊ยบอีกสี่ตัว มาอ่านตามครูนะครับ ไก่ คุย เขี่ย ดิน ดังนั้นเห็นไหมครับไก่แม่ไก่กับพ่อไก่นะครับกำลังคุยเขี่ยแล้วก็ลูกเจี๊ยบก็คุยเขี่ยดินเช่นเดียวกันนะครับ ไก่คุยเขี่ยดิน ภาพต่อไปนะครับ มีผู้ใหญ่หนึ่งคนกำลังใช้จอบขุดดินใช่ไหมครับแล้วก็เด็กๆกำลังใช้เสียมขุดดินเช่นเดียวกันนะครับ อ่านตามครูนะครับ คนขุด พรวนดิน นะครับจากภาพก็เห็นคนที่กำลังขุด นะครับขุดพรวนดินโดยใช้ทั้งจอบและเสียมนะครับ ภาพต่อไปด้านล่างนะครับ มี สามภาพนะครับภาพแรกก็คือเป็นภาพเด็กๆนะครับกับผู้ใหญ่แล้วก็ไก่ที่เราได้อ่านไปแล้วเมื่อครู่นะครับ คนก็ทำการขุดพรวนดินอยู่นะครับมีเด็กสามคนกำลังขุดพรวนดินเพื่อปลูกต้นไม้ส่วนผู้ใหญ่ที่ยืนอยู่ข้างหลังก็ทำสวนอยู่ใช่ไหมครับก็ขุดพรวนดินอยู่เช่นเดียวกันส่วนแม่ไก่นะครับพ่อไก่แล้วก็ลูกเจี๊ยบนะครับหกตัวนี้ก็กำลังคุ้ยเขี่ยดินอยู่เช่นเดียวกัน ภาพต่อไปเป็นภาพคนกวาดขยะใช่ไหมครับภาพนี้เป็นภาพกลางหนึ่งคนนะครับเป็นคนกำลังกวาดขยะ แล้วก็ภาพสุดท้ายนะครับเป็นภาพคนกำลังไถนาใช่ไหมครับโดยมีควายอยู่ด้วยนะครับ ควายกำลังลากคันไถอยู่นะครับฉะนั้นสามภาพนี้รวมกันก็คือการทำมาหากินนะครับฉะนั้นลองอ่านตามครูข้างล่างนะครับ คน สัตว์ ทำมาหากิน มาดูหน้าต่อไปนะครับข้อห้า ลายมือไม่สวย คนทัก โยเย ยิ่งนัก ยุ่งเหมือนไก่เขี่ยเห็นไหมครับไก่เขี่ยคือภาพนี้ใช่ไหมครับ ต่อไปนะครับบอกได้ไหม ลายมือใดเหมือนไก่เขี่ย มาดูรูปข้างล่างนะครับเป็นรูปลายมือสี่แบบเลยนะครับ แบบที่หนึ่งอ่านออกไหมครับกุ๊กกุ๊กไก่ นะครับ ลายมือที่สองนะครับขวามือกุ๊กกุ๊กไก่เช่นเดียวกันนะครับสองลายมือนี้อันไหนเป็นลายมือสวยครับขวาหรือซ้ายครับอ่านะครับภาพซ้ายภาพนี้นะครับ อ่านลายมือสวยฉะนั้นลายมือขวามือกุ๊กกุ๊กไก่นี้ก็คล้ายๆไก่เขี่ยใช่ไหมครับอ่า มาดูบรรทัดที่สองนะครับแม่งูเอ๋ยอันนี้ลายมือสวยเลยใช่ไหมครับ แล้วก็ต่อไปคือแม่งูเอ๋ยเช่นเดียวกันนะครับอันไหนสวยกว่ากันครับแน่นอนทางซ้ายนะครับส่วนทางขวาจะคล้ายๆไก่เขี่ยเลยนะครับน้องๆก็เช่นเดียวกันฝึกเขียนให้ลายมือสวยๆเหมือนทางซ้ายนะครับ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ